ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KG Car Review ช่องที่รวบรวมรีวิวรถยนต์สุดพิเศษ จากทั่วโลกวันนี้เราขอพาทุกคนมาพบกับหนึ่งในซูเปอร์คาร์ที่เร็วที่สุดในโลก และถือเป็นสัญลักษณ์ของความสุดยอดทางวิศวกรรมยานยนต์ จากฝรั่งเศส นั่นคือ Bugatti Chiron Super Sport 300 รถที่ไม่เพียงแต่สวย และทรงพลังแต่ยังสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ด้วยความเร็วที่เกิน 300 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือกว่า 490 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปดูกันว่ารถคันนี้มีอะไรพิเศษบ้าง เริ่มจากภายนอกก่อนเลย Bugatti Chiron Super Sport 300 มาพร้อมกับดีไซน์ที่ดุดันผสานความโฉบเฉี่ยว และความหรูหราอย่างลงตัวเส้นสายตัวรถถูกออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ต่อทุกมุมทำให้ตัวรถลุ่มและสามารถวิ่งด้วยความเร็วสูง ได้อย่างเสถียรตัวถังเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งคัน ซึ่งนอกจากจะช่วยลดน้ำหนักแล้ว ยังเสริมความแข็งแรงให้กับโครงสร้างโดยรวมอีกด้วย สีของรถรุ่นนี้เป็นเฉดส้มพิเศษที่เรียกว่า Jet Orange ตัดกับเส้นสายสีดำด้านเสริมด้วยล้อแม็กขนาด 20 นิ้วด้านหน้า และ 21 นิ้วด้านหลังสีดำด้านพร้อมคาลิเปอร์เบรกสีแดงเด่น สะดุดตาไฟหน้าแบบเลดแยกสีดวงแต่ละข้างมีดีไซน์เฉียบคมสมัยขณะที่ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเส้นยาวที่พาดยาวตลอดความกว้างของรถและสปอยเลอร์หลังขนาดใหญ่ที่สามารถยกขึ้นลงได้ตามความเร็วของรถ มาถึงหัวใจหลักของ Chiron Super Sport 300 เครื่องยนต์ที่อยู่ภายใต้ฝากระโปรงด้านหลังนั้น คือเครื่องยนต์แบบ W16 ขนาด 8.0 ลิตร พร้อมระบบ Quad Turbo ให้พละกำลังมหาศาลถึง 1,600 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 1,600 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดแบบคลัตช์คู่สู่ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาเพียง 2.4 วินาที และสามารถเร่งต่อไป จนถึงความเร็วสูงสุดที่เกิน 490 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นความเร็วที่ไม่เคยมีรถยนต์แบบ production car คันใดทำได้มาก่อน ในช่วงเวลาที่รถรุ่นนี้ถูกเปิดตัวบูกัตติจึงกลายเป็นผู้ผลิตรถคันแรกที่สามารถพารถวิ่งเกิน 300 ไมล์ต่อชั่วโมงได้สำเร็จ แต่สมรรถนะระดับนี้ย่อมต้องมาพร้อมกับระบบควบคุมที่เหนือชั้นระบบช่วงล่างของ Chiron Super Sport 300 ได้รับการปรับแต่งใหม่ ทั้งหมดตัวรถถูกยืดความยาวเพิ่มขึ้นจาก Chiron รุ่นปกติประมาณ 25 เซนติเมตร เพื่อเพิ่มเสถียรภาพในความเร็วสูง ด้านระบบเบรกเป็นคาร์บอนเซรามิกขนาดใหญ่พิเศษ พร้อมระบบระบายความร้อนเต็มรูปแบบ และระบบแอโรไดนามิกที่ช่วยให้รถแนบติดถนนทุกสถานการณ์ ห้องโดยสารของ Chiron Super Sport 300 ก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าสมรรถนะของมัน ภายในตกแต่งอย่างหรูหราด้วยวัสดุชั้นเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นหนังแท้แบบเย็บมือคาร์บอนไฟเบอร์แท้ และอลูมิเนียมเกรดพรีเมียมเบาะนั่งเป็นแบบสปอร์ตที่โอบกระชับเข้ากับสรีระผู้ขับขี่รองรับแรง G ขณะเร่งหรือเบรกได้อย่างดีเยี่ยม พวงมาลัยทรงสปอร์ตหุ้มหนัง พร้อมปุ่มควบคุมต่างๆ ที่สามารถใช้งานได้ง่าย และสะดวกจอกลางเป็นจอแสดงผลแบบดิจิทัล 3 ส่วนแสดงข้อมูลความเร็ว รอบเครื่องยนต์ โหมดการขับขี่รวมถึงการตั้งค่าระบบต่างๆของรถบูกัตติเน้น ให้ผู้ขับขี่ไม่เสียสมาธิในขณะควบคุมรถที่มีความเร็วระดับนี้ แม้รถคันนี้จะเน้นความเร็วและสมรรถนะเป็นหลัก แต่ระบบความปลอดภัยและความสะดวกสบายก็ยังครบครันไม่ว่าจะเป็นกล้องรอบคัน ระบบช่วยจอด เซ็นเซอร์รอบคัน และระบบเครื่องเสียงจากแบรนด์หรูซึ่งมีเฉพาะในรุ่นสั่งพิเศษเท่านั้น Bugatti Chiron Super Sport 300 ผลิตจำกัดเพียง 30 คันทั่วโลกเท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละคันถูกสร้างขึ้นด้วยมือจากโรงงานในเมืองโมชินประเทศฝรั่งเศสทุกขั้นตอนผ่านการตรวจสอบอย่างพิถีพิถัน ในส่วนของราคานั้น Bugatti Chiron Super Sport 300 มีราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ 3.9 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 130 ล้านบาทไทย แต่ถ้ารวมภาษีนำเข้าภาษีสรรพสามิตและค่าขนส่งต่างๆแล้ว ราคาที่ผู้ซื้อในไทยต้องจ่ายอาจแตะถึง 200 ล้านบาทได้เลยทีเดียว รถคันนี้ไม่ใช่เพียงแค่พาหนะแต่เป็นผลงานศิลปะทางวิศวกรรมที่รวมเอาความเร็วความหรูหรา และเทคโนโลยีเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบเป็นรถที่เหมาะสำหรับนักสะสมผู้ใหลในความเร็วและต้องการเป็นเจ้าของหนึ่งในรถที่เร็วที่สุดเท่าที่เคยมีมา และนี่ก็คือทั้งหมดของรีวิว Bugatti Chiron Super Sport 300 หากคุณชื่นชอบรถซุปเปอร์คาร์ระดับตำนานแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง KG Car Review ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดการรีวิวสุดพิเศษ จากรถระดับโลกอีกมากมายแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ